นี้ มีเรื่องของบรรยากาศนะคะนี่โปรดิวเซอร์จุ๋มบอก เจ๊ช่วยอ่านข่าวนี้ออก ทางเพจตอนเช้าหน่อย เพราะว่าทางศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย เขาได้ประสานข้อมูลมาเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ปรากฏว่า เนี่ยค่ะ บอกมีเหตุคนงานถูกแท้งน้ำหนีบนะคะเมื่อวานนี้ ตรงถนนราชวิถี สะพานกรุงธน ตายไปหนึ่งศพ เมื่อวานนี้ประมาณ 10 โมงเช้าแท้งน้ำขนาดใหญ่หล่นมาจากอาคาร แท้งน้ำขนาดใหญ่หล่นลงมาจากอาคาร แล้วก็ปรากฏว่า หล่นลงมา และมาทับร่างคนงานอยู่ข้างล่างจนเสียชีวิต เป็นจุดก่อสร้างใกล้กับสะพานซางฮีถนนราชวิถีเขตดุสิตกรุงเทพ งานนี้คนงานผู้ชายตายไปหนึ่งศพนะคะพื้นที่สน.สามเสนค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้แผ่นปูนสไลด์ แผ่นปูนที่มีอยู่มันสไลด์ทำให้แท้งน้ำมันเคลื่อนตัว หนีบอัดกับกำแพงอาคารที่กำลังก่อสร้าง นะคะเป็นเหตุให้ร่วงลงมาแล้วก็ทับคนเสียชีวิต เป็นอาคารก่อสร้างสูงประมาณ7ชั้นคนตายชื่อว่านายสมพงษ์สุนาวัย34ปีเป็นคนสุรินทร์ สภาพศพคือยืนติดกับกำแพงผนังตึก มีถังพักสิ่งปฏิกูลขนาดใหญ่ทับเบียดร่างของผู้ตายอยู่ การเคลื่อนย้ายถังต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง ประกอบกับถังขนาดใหญ่และพื้นดินก็อ่อนตัวต้องใช้รถแบ็คโฮช่วยกันนำร่างผู้ตายออกมาจากผนังของอาคารดังกล่าว นะเดี๋ยวดูภาพนิดนึงนะคะ มันยังไงล่ะเนี่ย แท้งน้ำร่วงลงมา อ๋อโอ้โหแม่เจ้า ดูไกลๆดูไม่รู้เรื่องอ่ะคืออย่างนี้มันมีภาพไกลๆเอาแท้งน้ำร่วงลงมาเป็นภาพไกลๆแล้วมันยังไงล่ะแล้วมันยังไงเหรอ แล้วพอ close ไปใกล้ๆโอ้แม่เจ้า เนี่ยค่ะ close ไปใกล้ๆโอ้โหแท้งน้ำใหญ่มากแล้วศพคนงานอยู่ข้างในเห็นปะ ถูกเบียดแบบนั้นน่ะ เห็นแล้วก็ชวนตกใจนะคะ โอ้และการที่จะแบบจะช่วยนำศพออกมาก็ไม่ง่ายเลยอ่ะ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปส่องดูจะนำออกมาอย่างไรเลยเนี่ย อาคารสูงทั้งหมด7ชั้นกำลังก่อสร้างอยู่ นะคะโอ้ เห็นต้องดูภาพอ่ะถึงจะนึกออกอ๋อมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือแท้งน้ำขนาดใหญ่หล่นลงมาทับร่างคนงานอยู่ข้างล่างจนเสียชีวิตนะคะ เป็นจุดก่อสร้างอาคารใกล้กับสะพานสังฮี คนงานชื่อว่านายสมพงษ์สุนาตายไปหนึ่งศพอายุแค่34ปี โฟร์แมนของงานนี้ ชื่อว่านายธินกรวังคีรีวัย41เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์ เห็นเหตุการณ์ว่าแผ่นปูนมันร้าว และมีสลิงยึดอยู่ก็เรียกคนงานทั้งหมดให้ขึ้นมาข้างบน ช่วยกันแกะสลิงทันใดนั้นแผ่นปูนสไลด์ลงไป และมีคนงานคนนี้อยู่ด้านล่างนะคะ ก็พบอีกทีก็เสียชีวิตแล้วค่ะ ซึ่งคนที่เสียชีวิตนั้นเป็นคนขยันมากๆเลยทำงานดีรวดเร็วคล่องแคล่ว แต่ไม่ค่อยจะดูแลความปลอดภัยของตนเองต้องเตือนตลอดกระทั่งมาเสียชีวิต ศพนะคะ กะโหลกยุบลงไปค่ะ แล้วก็บาดแผลร่างกายมีหลายแห่งนะคะ ก็นำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามา ก็เนี่ย ทำงานนะไซต์ก่อสร้างต่างๆนะคะอันตรายจริงๆเลยคนงานเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีๆอ่ะที่สำคัญก็คือ คนที่ควบคุมงานเนี่ยนะคนที่ควบคุมงานเนี่ยสำคัญมากเลยนะโอ้โหดูภาพนี้แล้ว ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแท้งน้ำแล้วยังไงโอ้พอดูภาพแล้วตกใจเลย สงสารเขาจังเลยอ่ะ คนงานนะ ก็เป็นคนเขาก็มีชีวิตนะในการทำงานแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเจอแบบนี้แล้วก็โอ้โห นะคะค่ะ แล้ว